แม่ครับขออีกครับ แม่ ขออีกครับ หนูดีเอาไหมลูก ให้ไปรอบนึงแล้วไม่เอา แม่จะแบ่งนมอีกแล้วนะ เอาจากกอหางพี่หนูดีทำไมนั่นตัวนั้นน่ะ หืหยุดเล่นกันไปรอบนึงแล้วนะคะนี่เล่นไปพักนึงละ ชะลอชะลอ ชะลออะไรลูก ชะลอการตัดสินใจของแม่ครับ ตอนนี้ก็ กินขนมรอ ขนมหมาไม่กิน หมาอะไรมากินขนมคน
เกียบ
เป็นข้าวเกรียบกุ้งนะครับ แม่ครับกินเป็นอยู่ตัวเดียวคือผมครับแม่ มันอร่อยนะครับ
เก็บกุ้งมากเลย
เปรี้ยว มันอร่อยแต่ไตหนูนะสิลูก ไตหนูพังนะลูกนะ ไม่ไหวกับการรักษานะลูกนะ นิดหน่อยฮะแม่มัน อร่อยจนหยุดไม่ได้ครับข้าวเกรียบเนี่ย โอ้โหไอ้สองตัวนั่นน่ะเล่นกันอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวพี่ขาวก็ขี้เกียจเล่นด้วยหรอกนะไอ้นั่นไม่ยอมเบื่อเล่นเลยนะ ไม่ว่ากลางวันกลางคืน พี่เขาเบื่อจะแย่อยู่แล้วเธอน่ะ เอาละเอาละเอาละ เมื่อคืนก็นอนกันดึกดึกเช้าก็ตื่นกันสายสายจนป่านนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลย เอาพอแล้วครับแม่ ว่าผมกินเยอะเอา ตกลงว่ายังไงตาถามเหลี่ยม หันหน้ามาทำ กลืนน้ำลายเอาไป
ไปของชอบเปรี้ยว
เอาไป เอาไปลูกเอาไปไม่ให้เออโอเค ไม่เอาเหรอโอ้โหงอน
นั่น
กลัวแม่ว่าเหรอ
นั่นจมูกแม่ เอาจมูกดุนเหรอ
จมูกดุนตก
กินนี่ลูก
กลัวแม่ว่า
กินเลยแม่ไม่ว่าอะไรหรอก
แม่ว่าเป็นไต อยากออกไปข้างนอกครับแม่ครับ เสียงอีดอีดแล้วครับ
ขาวกินนะให้ขาวงั้นให้ขาว
เสียงอีดอีดแล้วนะครับ
ขาวมา ขาวมา
แม่ให้ไปรอบนึงแล้วไม่เอา
ขาวมาเร็วขาวมาเปรี้ยวไม่กินนะกินเห็นบ่
ไม่เอา
เอาขาวขาวขาวเอาขาว
ขาวก็ไม่เอาเอาขนมขาวมาให้ขาวสิ
กินเลย
เอาขนมหมาให้คน
มันไปกินของขาวเห็นบ่
เอาขนมหมาไหม
บอกมันไปกินของขาวเปรี้ยวนะ
มา ขาวกินขนมหมาลูกขาวกินขนมหมา เอาขนมหมามาให้ขาวหน่อยเร็วพ่อเร็ว
ขนมเป็นเส้นนะบอก
เออขนมขาวขนมหมา
ไหนอยู่ไหนล่ะ
อยู่นี่บอก
ขาวชอบกินใน ตับไก่ปิ้ง
อ้วนๆครับวันนี้ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยครับผม วันนี้ออกไปไหนเลยครับ
มันก็ขนมหมา
แม่เอาอีกเอาที่เป็นเส้นดิ เอาที่เปิดแล้ว จะได้หมดไปโอ้โห
มันเป็นไหนไม่เห็นมีเลย
หมาขี้เกรงใจมากเลยนะคะดูไปกินเศษไอ้เปรี้ยวมัน เอ้ยแม่เอาให้พ่อเอาให้ก็ไม่เอา
ไม่มี กองนี้ไม่มี
หมาอ่อน หมาเจียมตัว นี่น้องหมาเจียมตัวนะคะน้องขาวน่ารักมาก อันนั้นก็ หงอยนะครับหงอยพี่ๆไม่เล่นด้วยครับ แม่ครับ
มันเต็มมันเต็ม
พี่ไม่เล่นด้วยหงอยครับ ใครๆก็เบื่อผมครับเล่นไม่หยุดเลยครับใครๆก็เบื่อผมนะครับเพราะว่าเล่นไม่หยุดเลย พี่หนูดีมาเล่นเป็นเพื่อนแล้ว จะเล่นหรือไม่เล่น จะเล่นหรือไม่เล่น ไม่เล่นห่วงกิน เดี๋ยว อยากไปเที่ยวครับแม่พาเปรี้ยวไปเที่ยวครับเอาหนูดีก็ไปเลยลูก แม่คะพาหนูไปที่ค่ะวันนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะคะเดี๋ยวแม่เปิดประตูให้ แม่เปิดประตูให้เผื่อไปชิงช่องนอกบ้านกัน ตืดนี่ไปชิงช่องนอกบ้านโอ้ยขยะแม่ก็เก็บไม่เสร็จนะคะ ตึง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  เดี๋ยวจะพาออกไปเล่นนะคะ เอาแบบร้องไห้กลับบ้านเลยนะ โอเคไหมลูก เอาแบบร้องไห้กลับบ้านเลยนะไปยาวเลย ไปคุ้มเลยเหมือนเมื่อคืนเลย โอเคไหม อย่าร้องไห้กลับบ้านล่ะ อย่าร้องไห้กลับบ้านนะลูกนะ <laughs> เล่นจนเหนื่อยครับแม่ร้องไห้กลับบ้านเลย ดูดีเหรอ น่าสงสารจังเลยดูดี น่าสงสารจังเอานี่ก็มา แย่งซีน มุดเข้ามาแย่งซีนกันหมดเลยอ่ะ อ๋อไม่ได้แย่งซีนค่ะแม่ หนูจะมาหยอกพี่ขาวค่ะ โอ้ยหนูจะมาหยอกพี่ขาวครับ พี่ขาวครับพี่ขาวครับ พี่ขาวจะไปเล่นจนร้องไห้กลับมาเลยเหรอครับ มันเล่นนานขนาดนั้นเลยครับพี่ขาว จนผมต้อง ร้องไห้หาหรือว่าพี่ขาวร้องไห้กลับมาเลยเหรอพี่ขาวร้องไห้กลับมาหาผมเหรอครับ พี่หนูดี ชื่อจริงพี่หนูดีเอาชื่อเล่นพี่ขาวโอ้ย
อืม อืม
ไอหยอกกันก่อนไปไอหยอกกันก่อนไปยกที่สองเริ่มขึ้น บุญเต็มเป็นฝ่ายบุกเข้ามาก่อน พี่ขาวเริ่ม พักนะแยก พี่ขาวจะกินงำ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  วันนี้แม่ทำข้าวผัดไข่ นี่นะครับไข่สองฟองเลยนะครับ แม่ซื้อไข่มาไว้ให้ คลุกกับปลาทูแล้วก็อาหารเม็ด โอ้ นี่ขวดน้ำสวยงาม อันนี้ขวดน้ำสวยงามของผมครับ ของพวกเราครับ อันนี้กล่องสำหรับใส่อาหารเม็ดโรคผิวหนังน้องหมานะพี่โตนะ เจ้าอย่าลืมเอาให้น้องหมาเด้อ ทุกเอาวันละครึ่งกระป๋องก็พอ อันหนึ่งกระป๋องมันเยอะไป แล้วก็เอาอาหารนี่เอาไปแบ่งลุงละหนึ่งกระป๋องแล้ว หมาลุงละเอาเดี๋ยวมาเทให้ใหม่ถุงนึง ถุงนึงเต็มกระป๋องพอดีนะคะ เมื่อเช้าหนูนาเทแล้วหนูนาก็เลยนึกได้ว่า เออ เดี๋ยวไปแบ่งลุงละบ้าง กิโลกว่าๆเนาะ อ้าวห้องหาละ